Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. In this video, I'm just gonna share with you about my driving test. สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ กลับมาแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนกำลังอยู่กับผมในภารกิจที่ว่านะครับ เราจะทดสอบขับรถแบบ extreme สุดๆนะครับ ภายใน 5 นาที แล้วหลังจากนั้นเราจะมาดูว่าสภาพรถจะเป็นอย่างไรครับเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นผมจะต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจผมในการขับรถครั้งนี้ด้วยครับ แต่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เราไม่ควรที่จะลอกเลียนแบบพฤติกรรมการขับรถจากเกมในวิดีโอนี้นะครับเอาละครับเพื่อนๆดังนั้นเราเข้ามาดูกันเลยนะครับว่ารถที่ผมจะใช้นี่เป็นรถอะไร เป็น Blista Hyper Dynamic Sport ครับเพื่อนก็เรียกสั้นๆว่าเป็น Blista Compact นะฮะก็ทำขึ้นในปี 1992 ครับเพื่อน เป็น generation หนึ่งของ Honda CRX ครับเพื่อนเป็น รถ 2 ประตูครับ Hatchback นั่นเองครับเพื่อน นะก็ เครื่องจะเบาครับเพื่อนความทางด้านหน้าไฟก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับมี 2 ลูกนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นมีซันรูฟด้วยครับเพื่อน รถค่อนข้างจะเบาครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่241 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดูว่าวันนี้เราจะเหยียบได้ขนาดไหนครับเพื่อนปะเดี๋ยวเราลองไป ขับกันครับ เพื่อนฟังเสียงดีครับรถจริงๆแล้วเป็นรถเบาๆแต่ว่าเสียงแหมคำรามได้สะใจพอสมควรนะครับเพื่อน สำหรับภารกิจวันนี้นะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะเพื่อนเราจะขับไปประมาณสัก 5 นาทีนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนขึ้นสะพานดีกว่า นะฮะ สะพาน มีแสนิดหนึ่งครับเพื่อน ส่วนสะพานเนี่ยครับเพื่อนสะพานนี้จะเป็นทางตรงนะครับ ถ้าเกิดในช่วงนี้รถ ที่อยู่บนสะพานก็จะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ครับเพื่อนเพราะฉะนั้นเราก็สามารถกดได้เต็มแรงครับเพื่อนกดได้เต็มแรง แล้วรถเป็นทางเดียวครับเพื่อนโอ้โอ้ ไอ้แม่โอ้เสียหลักนิดนึงครับเพื่อนแย่มากจื้ออ่ะ มีขอบ เนี่ยเมื่อกี้ผมเหยียบมาประมาณสัก230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เลยรู้สึกว่าเสียหลักนิดนึงครับเพื่อน ตอนนี้มาเหยียบต่อครับเพื่อน แต่ต้องบอกว่ารถค่อนข้างจะไม่เยอะครับเพื่อนในช่วงนี้ ก็ค่อนข้างดึกแล้วครับเพื่อนนะตอนนี้ ตอนชั่วโมงเร่งด่วนนี้รถก็จะเยอะครับผมก็เหยียบได้เต็มที่ครับเพื่อนอันนี้จะเป็นสะพานที่ ต่อทอดมายาวๆครับเพื่อนนี่ก็ ให้เพื่อนชมวิวนะครับที่อยู่บนสะพานแต่ผมก็ได้เหยียบจนมิดเลยนะครับเพื่อนตอนนี้ก็เหยียบมิดแล้วฮะ240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าไวครับเพื่อน แต่รถข้างหน้าผมพยายามหลบเขาโอ้เสียหลักแล้วครับเพื่อนโอ้ ต้อง ก็รถบรรทุกไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ารถที่อยู่ข้างๆเราก็ต้องระมัดระวังเขาหน่อยครับ พยายามอย่าให้ชนเขาแต่เราไม่เป็นไรครับเพราะเราทดสอบรถอยู่แหละนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ชนรถใครนะ เพียงแต่ว่าเราเสียหลักของรถเราเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ พยายามขับไม่ให้ชนคนอื่นเยอะสุดนะครับ ตอนนี้ผมขอกลับไปอีกทีหนึ่งครับเพื่อนบนที่สะพานนะฮะเพราะถ้าเกิดเราไม่ไปที่สะพานเนี่ยฮะรถข้างนอก ค่อนข้างจะอันตรายครับเพื่อน เพราะว่าบนสะพานนี้จะเป็นทางตรงครับเพื่อนโอ้มีรถ โอ้นึกว่ารถบรรทุกเขาจะขับตัดหน้าเรา <laughs> ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ขับของเขาอยู่อุ้ย นะ มันมีสไลด์นิดนึงครับเพื่อนนี่ครับ ไปเรื่อยๆบนสะพานนี้ก็เหยียบเต็มมิดเลยนะฮะเพื่อนเหยียบให้มิดเลยนี่ครับเต็มที่เลย ฟังเสียงรถนะครับ ให้เพื่อนชมวิวบนสะพานรอบที่2ครับเพื่อนนะตอนขากลับ ผมจะพยายามขับบนสะพานได้ประมาณสัก2รอบหรือ3รอบนะครับเพื่อนมันก็อาจจะครบภายใน5นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูสภาพ รถแท็กซี่โอ้ดีครับไม่โดนเขา แต่ว่า มีเสียงด่า <laughs> มีเสียงบนด่าครับเพื่อน เป็นไงฮะ ตอนนี้บนสะพานเราจะกลับไปอีกรอบหนึ่งไหมหรือว่ายังไงครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับไปอีกรอบหนึ่งเลยกันนะโอ้แต่ว่ารถ กับ มันกระแทกกับขอบสะพานเมื่อกี้เพื่อนขอบข้างถนนนะฮะมัน ตอนนี้ไฟ เริ่มไปหมดแล้วครับเพื่อนมีไฟเหลือ อยู่ดวงเดียวนะ ตอนท้ายไฟท้ายดวงเดียวครับเพื่อน แต่ว่าก็เมื่อกี้มีควันขโมงชงเชงขึ้นมานิดนึงครับ สภาพรถก็ถือว่ายังเหยียบได้อยู่ครับเพื่อนยังไม่มีปัญหาครับนี่ก็ยังเหยียบได้ไปเรื่อยๆครับจบ เหยียบให้จม มิดเลยนี่ โอ้มีโอ้ชนเกือบชนเขาครับโอ้ เอาละเพื่อน ผมจะขึ้นสะพานนะเพื่อนแต่ว่า โอ้ยดูเหมือนว่าจะ ดูเหมือนจะหลงทิศนิดนึงเพื่อน นะหลงทิศนิดนึงครับ เราต้องไปต่อแล้วครับเพื่อนเมื่อกี้มัวแต่ไม่ได้ดูคิดว่าเป็นทางขึ้นสะพานแต่ว่า ผมกลับลงมาซะงั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ เอางี้ดีกว่าตอนนี้หลงไปแล้วเพื่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปจำดูนะฮะ ไม่รู้ว่า ทางนี้จะมา ถูกทางหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเราไปจำดูแล้วกันเพื่อน ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ใต้ทางด่วนแล้วเพื่อน อันนี้น่าจะเป็นชั้นล่างสุดนะของทางด่วน ทางด่วนนะฮะเดี๋ยวเราพยายามหาทางขึ้นไปให้ได้นะบนทางด่วนเพื่อจะไปจำที่จุดข้างบนนะเพื่อน โอ้เมื่อกี้ผมพลาด สะพานไปได้ไงผมยังงงๆอยู่นิดหน่อยนะเพื่อน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เอามันใกล้ มันน่าจะหมดเวลาแล้วครับเพื่อน นะอันนี้เป็นสภาพรถ นะฮะหลังจาก5นาทีเสร็จครับเพื่อนดู สภาพรถก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนเละเหมือนกันนะกระจกก็เจ็ดไปหมดแล้วครับเพื่อนนี่ด้านข้าง มันจะกระแทกกับ ขอบถนนนะฮะที่บนสะพานเพื่อนสังเกตดูไฟหน้าผมไม่เหลือละแม้แต่ดวงเดียว นะแต่ว่าที่นี่สว่างครับ ในเมืองค่อนข้างสว่างนะครับเพราะฉะนั้น ไฟหน้าผมไม่ค่อยมีเท่าไม่มีก็คงไม่เป็นไรแต่ว่า เพราะว่าผมจะขับรถทางเดียวนะครับเพื่อนผมจะไม่พยายามไม่ขับสวนทาง นะขับรถทางเดียว นี่ก็คือสภาพครับเพื่อนกระโปรงหลังแฮชแบ็กเปิดแล้วนะครับ นะ <laughs> ไปดูแต่ว่าด้านบนยังไม่เสียหายเท่าไหร่ป่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปจำกันเวลาที่เหลือประมาณสัก1นาทีครับเพื่อนเดี๋ยว นะครับจะหักแล้ว โซอ้ามีเสียงบน <laughs> มีเสียงด่าด้วยโอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปจำกันเพื่อน นะผมจะขึ้นตรงนี้แหละขึ้นไปจำดูข้างบนนะฮะเพื่อน ตรงนี้เป็นจุดที่ผมจำบ่อยนะครับเพื่อน เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นจำแรกของ Blista ครับ Compact ครับเพื่อน สภาพโอ้การลงโอ้ผมไปลงอีก track หนึ่งด้านบนเลยนะครับก็ถือว่าโอเค นะครับลงค่อนข้างจะโอเคนะเพื่อนแต่ว่าก็ยังล้มเหลวนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นทางนี้ อีกทีนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไป speed แบบ ไกลๆหน่อยดีมาก นะครับผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ผม speed สั้นเกินไปแต่ว่ามันก็โอเคนะเพื่อน นะมันก็โอเค เอาละนะครับตรงนี้ อ่ะ เผื่อไปข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วกันนะเพื่อจะได้เร่ง speed เร็วๆนะฮะความเร็วสูงสุดก็อยู่ที่241กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแต่ตอนนี้สภาพรถขนาดนี้ผมคิดว่าคงไม่ถึงแล้วล่ะนะครับมันน่าจะประมาณสัก200 กว่านี้ยังโอเคอยู่นะเพื่อนอ่ะผม speed เต็มแรงแล้วนะ ผมจะขึ้นไปจำนะฮะเพื่อน เพื่อนสังเกตดูอ่ะเรามาดูว่าชะตาชีวิตเราจะเป็นไงครับเพื่อนจำมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วย กดกระดิ่งให้ด้วยก็ได้นะครับเพื่อนอ่ะ ทีนี้จะลง track ไหนเอ่ย อ๋อลง track นี้ เจ๋งเลยครับเพื่อน ตรงแท็กนี้สวยโอ้ย complete ด้วยเพื่อนเพื่อนสมบูรณ์อ่ะเหลืออีกช็อตหนึ่งเพื่อนโอ้ผมเข้าไปชิดขอบเกินไปครับเพื่อนว่าไงครับเห็นไหมรถเอียงเลยโอ้ไม่ลงถนนครับเพื่อน โนนฮะออกไปโนนละ พลิกแต่ว่ารถไม่หงายหลังครับเพื่อน โอ้โห นะตื่นเต้นนะครับเพื่อนนี่เป็นสภาพที่ หลงเหลืออยู่ครับ หลังจากการจำสองรอบนะครับเพื่อนนี่คือสภาพที่ยังหลงเหลืออยู่ เพื่อนดูฮะ ก็ยังค่อนข้างสมบูรณ์นะแต่ ดูไฟดวงสุดท้ายนะฮะนี่คือสภาพของ blista Compact นะปี 1992 ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับไฟยังเหลืออยู่ ก็จบภารกิจแล้วครับเพื่อนวันนี้ไม่ตายไม่โดนจับด้วยครับ ขอบคุณเพื่อนมากครับ แค่นี้ครับเพื่อนบ๊ายบายครับผม